คลิปนี้ก็จะมาสอนการขึ้นสแตนคู่นะครับสำหรับทั้งจักรยานไฟฟ้าแล้วก็มอเตอร์ไซค์นะครับ ของจักรยานไฟฟ้านะครับ ให้จับตรงคานเหล็กนะครับ แล้วก็ยกขึ้นนะครับ ส่วนมอเตอร์ไซค์นี้ให้จับ ที่ท้ายนะครับ เหล็กท้าย คนนั่งนะครับ วิธีใช้นะครับ นี่เราต้องเหยียบอันนี้นะครับ เอามาแล้วก็เหยียบ ตรงนี้นะครับ มันจะมีแป้นอยู่ ทั้งจักรยานไฟฟ้าแล้วก็มอเตอร์ไซค์นะครับ ให้เราเหยียบแล้วก็ให้เราทิ้งน้ำหนักนะครับ แล้วให้เรายกตรงนี้ขึ้นนะครับ แค่นี้นะครับ เราก็สามารถที่จะ ขึ้นได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นตัวจักรยานไฟฟ้านะครับ ต้องเอาสแตนออกก่อนนะครับ หมายถึงว่าเอาสแตนลงมาแบบนี้ก่อนนะครับ ไม่นั้นมันจะชนกับสปริงตัวนี้นะครับ แต่ถ้าว่าเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับ มอเตอร์ไซค์นี้ขึ้นได้เลยนะครับ เราไม่ต้องวางสแตนนะครับ เราเอาสแตนคู่วางนะครับ แล้วเหยียบแล้วก็ขึ้นได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกทีนึงนะครับ อันนี้เอาลงนะครับ วิธีเอาขึ้นนะครับ เหยียบนะครับ แล้วก็ทิ้งน้ำหนักเหยียบลงไปเลยนะครับ แล้วก็ดึงขึ้นนะครับ นี่แค่นี้มันก็จะเอาขึ้นง่ายแล้วครับ